วันนี้ ญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะ ชาวบ้าน คำก้องบ้านคำกลาง พร้อมด้วยบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้อง ได้นิมนต์พระเถรานุเถระ ที่เคารพนับถือ ที่คุ้นเคยกัน เพื่อ มาร่วม ฉลองศรัทธา ในการทำบุญวันบูรพาจารย์ประจำปี ซึ่ง บ้านคำก้อมบ้านคำกลาง ได้ถือเอาวันที่1 พฤศจิกายน ของทุกปีถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไร อย่างเช่นถ้ามีโรคมีภัย มีโรคมีภัยที่ระบาดก็อาจจะงดอย่างนี้ แต่ยึดเอาวันที่1 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวัน มรณภาพของหลวงพ่อ หรือหลวงปู่หลวงตา พระครูสุวัฒน์ธรรมพิบูล อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสิรินธร อดีตเจ้าวาดวัดเจริญทัพ นี่ปาลบ วันที่ท่านมรณภาพ แต่ว่าเป็นการทำบุญ อุทิศไม่ใช่เฉพาะ หลวงพ่อพระครูสุวัฒน์ธรรมพิบูล ทำบุญอุทิศใครบ้างนะญาติโยมแม้แต่ อดีตเจ้าวาดที่ผ่านมา ทั้งสามรูปหรือผู้นำวัด หรืออะไรญาติโยมรวมทั้งบุพการีชนของญาติโยมทั้งหลายด้วย โดยปกติญาติโยมเวลาอะไรเวลาทำบุญต่างๆเป็นต้นว่าใส่บาตร ถวายภัตตาหารเช้าเพล หรือทำวัด อะไรต่างๆวัดเช้าวัดเย็นที่โยมทำ โยมก็มักจะอะไรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร พ่อแม่ปู่ย่าตายายเทวดาอารักษ์อะไรก็แล้วแต่ ก็เคยทำมาตลอด แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษวันพิเศษ เพื่ออะไรเพื่อระลึก เพื่อทำบุญอุทิศให้มั่นคง ให้หนักแน่นขึ้น ก็เลยถือเอาวันนี้เป็นวันทำบุญอุทิศ บุพการีชนด้วยให้โยมถืออย่างนั้นนะ ไม่ใช่ว่าอะไรไม่ใช่ว่า ทำบุญอุทิศเฉพาะหลวงพ่อของเราหลวงพ่อพระครูสุวัฒน์ธรรมพิบูล แต่ว่าเป็นการทำบุญอุทิศทั้งหมด เมื่อญาติโยมคิดอย่างนี้นี่ ไม่ใช่เฉพาะอะไรไม่ใช่เฉพาะผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำวัด ผู้นำวัดก็คือเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสปัจจุบันก็คือพระครูสุวัฒน์ ธรรมานุกิจ แต่ท่านมีสุขภาพไม่ดี สุขภาพไม่ดี แม้จะอายุไม่มากแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ สุขภาพดีหูอาจจะไม่ดีก็มีนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพูดคุยกัน พูดคุยกันเสียงเบาๆไม่ได้ยิน ต้องเปล่งเสียงดังๆก็มี เพราะฉะนั้น เวลาฟังเทศน์ฟังธรรม ญาติโยมก็ตั้งใจหน่อยนะอันนี้เป็นบุญส่วนหนึ่งนะญาติโยมนะ เคยฟังอะไรจาก พระ ที่ท่านเทศอะไรต่างๆไม่ใช่เทศพอเป็นพิธีนะญาติโยมนะใครฟังเป็นก็จะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ มีบุญอะไรอีกบ้างบุญฟังสวด พระพุทธมนต์ ญาติโยมก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่ตั้งใจฟังก็ไม่ดี แม้ไม่รู้เรื่องก็ต้องตั้งใจฟังเหมือนกัน เป็นบุญญาติโยมเป็นบุญ ต่อไปอะไรอีกสวดทักษิณานุปทาน ก็เรียกว่าอะไรสวดมาติกา ด้วยบทกุศลา ต่างๆบางคนก็อยากจะให้อะไรให้พระแปลให้ฟังด้วย แม้แต่สวดอะไรญาติโยมแม้แต่สวด ไปเรื่อยๆโยมยังไม่ฟัง ไปแปลให้ฟังเป็นยังไงแปลให้ฟังโยมที่ตั้งใจฟังก็มีไม่ตั้งใจฟังก็มี มันก็ดีเหมือนกันนะบางคนอยากจะให้อะไรโยมเข้าใจ บทสวดนี้หมายถึงอะไรไปแปลแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีกอย่างเช่นอะไรญาติโยมกุศลธรรมา อกุศลธรรมาพยากตาธรรมา ธรรมทั้งหลายเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีเป็นอัพยากฤตก็มีแปลอย่างนี้นี่เข้าใจไหมญาติโยม รู้เรื่องไหม ก็ยังไม่รู้เรื่องอีก ก็ต้องไปอธิบายอีกว่าอะไรธรรมทั้งหลาย ที่ดีก็มีไม่ดีก็มีเป็นกลางๆก็มีอย่างนี้ต้องไปแปลอีกหลายรอบ เพราะฉะนั้นจะฟังรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ตามนี่ ถ้าเราตั้งใจฟังมีจิตเป็นสมาธิ บุญกุศลมันก็เกิดนะญาติโยมเหมือนกับอะไรเคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหม เรื่องค้างคาวฟัง พระสาธยายอภิธรรม ค้างคาวมันไม่รู้เรื่องแต่ฟังอยู่บ่อยๆเป็นยังไงฟังมันมีจิตเป็นสมาธิของมันนี่แหละเอาใจใส่ในเสียงที่ได้ยินที่ประกอบด้วยธรรมะ พระอยู่ในถ้ำท่านมาจำพรรษาอยู่นั่นฟังไปฟังมา นานไปเป็นยังไงมันก็ มีความซาบซึ้งศรัทธา จนถึงขนาดอะไร ฟังแล้ว ตีนของมันนะฮะญาติโยม ไม่ใช่พูดหยาบนะ ตีนของค้างคาวมันหลุดออกจากที่มันยึดเกาะที่ถ้ำมันตกลงมา หัวมันกระทบพื้นหิน แตกตาย อ้าวตายไปทั้งเท่าไหร่500ตัวเลยทำไมมันตายพร้อมกันนะญาติโยมมันตั้งใจฟังด้วยกัน ก็ไปเกิดเป็นอะไรเป็นเทพพระบุตร ค้างคาวตัวเมียคงไปเป็นเทพธิดาเนาะ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นค้างคาวตัวผู้ทั้งหมดนะ ไปเป็นเทพพระบุตรแล้วกลับมาอะไร ใน ตอนสุดท้ายนี่แหละได้ฟังอภิธรรมที่พระพุทธเจ้า ไปเทศโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ที่ญาติโยมมาตักบาตรวันเทโวนั่นแหละ ได้ฟังจากใครเหล่าฟังจากพระสารีบุตรเถระที่เป็นพระอุปัชฌาย์ ปรากฏว่าท่านเคยสั่งสม ที่บวชเข้ามานั่นจากเป็นเทพบุตรครั้งคราว ลงมามีโอกาสได้บวชในพุทธศาสนา ชำนาญในอภิธรรม ฟังแต่อภิธรรมนี้ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะญาติโยมนะ สรุปแล้วเป็นยังไงครั้งคราวมันฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่ามันตั้งใจฟัง กระแสธรรมะเนี่ยมันไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นบุญที่ทำในวันนี้นี่วันบุญทำในงาน อุทิศบุรพาจารย์บุพการีชน บุญจะเกิดแม่มันก็อยู่ตามขั้นตอนที่ญาติโยมได้ทำนี่แหละ มีฟังเทศน์ฟังธรรมฟังสวดพระพุทธมนต์ ฟังสวดทักษิณา แล้วก็ทำบุญของญาติโยมก็คืออะไรก็คือทาน ศีลที่รักษา ภาวนาเกิดจากฟังเทศน์ฟังธรรมบุญทั้งหมดน่ะ มันมีมากโยมก็อุทิศ ให้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นบุพการีชนของเรานะโดยปรารภอะไรโดยปรารภหลวงพ่อ พระครูสุวัฒน์ธรรมพิบูล ที่ท่านมีคุณปรากฏมากกว่าใครอื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเป็นพระมหาเถระ บวชมามีพรรษาตั้งเท่าไหร่66 มากกว่าอะไรญาติโยมหลายคนมากกว่าอาตมาภาพหรือได้หลายรูปนะก็เพราะพรรษาของท่าน นี่ คนที่บวชได้นานขนาดนี้อุทิศชีวิตในพุทธศาสนา มีอะไรมีคุณมีจริยาวัตรที่ดี สังเกตได้จากอะไรเกิด สังเกตจากที่ญาติโยมก็ดีพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีมีความเคารพในท่าน เลื่อมใสในท่านนี่แหละญาติโยม ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นอาตมาภาพเนี่ยมากราบหลวงพ่อเนี่ยกราบลงไปเป็นยังไงเห็นท่านยิ้ม รู้สึกว่าท่านเย็น กราบหลวงพ่อเนี่ยกราบสนิทใจอย่างนี้นี่ ท่านมีความเย็นในตัวท่านแสดงว่าท่านอะไรมีคุณสมบัติของท่าน อาจจะไม่ได้เป็นอะไรพระอริยบุคคลก็แล้วแต่อย่างนี้นะเราก็ไม่รู้ได้อีก ไม่แน่ท่านอาจจะเป็นอริยะอะไรก็ได้ แต่ท่านไม่ประกาศตนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น การที่เราไปกราบไหว้ใครสนิทใจ มีความเย็นใจนี่แสดงว่าอะไรเรากราบถูกบุคคลแล้ว จึงมีอะไรญาติโยมจึงมีการทำเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุ ผู้ที่ควร ทำเจดีย์เขาเรียกว่าสถูป นี่จะมีอยู่สี่จำพวกด้วยกันนะญาติโยมนะเขาเรียกว่าถูปาละหะบุคคลมีใครบ้างหนึ่งพระพุทธเจ้าสองพระปัจเจกพุทธเจ้า สาม พระ พุทธสาวก เน้นก็คืออะไรพระอรหันต์ พระอรหันต์ที่เป็นอรหันตสาวก สี่พระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดินี่มีอะไรมีขอบเขตปกครอง เขาเรียกว่ามีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ปกครองมากกว่าเลยพระราชาหลายๆพระองค์ พระเจ้าจักรพรรดินี่ ท่านจะมีคุณงามความดีที่สั่งสม มีแก้วต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่อะไรช้างแก้วม้าแก้วนางแก้ว ขุนคลังแก้วอะไรต่างๆเวลาไปไหนเป็นยังไงญาติโยม ไปด้วยราชรถที่เหาะได้ และท่านก็ไม่ต้องทำสงครามอะไรแม่พระเจ้าจักรพรรดิมีบุญแม่ มีแต่ชักชวนให้ญาติโยมอะไรตั้งอยู่ในศีลในธรรมนี่เพราะฉะนั้นพระเจ้าจักรพรรดิที่ ต่ำที่สุดนี่ยังควรแก่สถูปเจดีย์บรรจุอัฐิเพื่อให้อะไรให้คนทั้งหมดบูชานึกถึงคุณงามความดีของท่าน สูงคงขึ้นไปก็คือพุทธสาวก ท่านเห็นพระอรหันต์เพราะว่าอะไรท่านบริสุทธิ์ แต่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าที่มีคุณธรรมก็ถือว่าอะไร เป็นพุทธสาวกเหมือนกัน เมื่อเราไปกราบไหว้เป็นยังไงญาติโยมก็จะเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงคุณของท่าน ตามสมควรแก่ คุณธรรมของท่านนั่นแหละ สูงขึ้นไปอีกก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้เองแต่สั่งสอนคนอื่นไม่ได้สูงสุดก็คือพระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้เองแล้วก็สอนคนอื่นให้รู้ตามเหมือนพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละนะญาติโยมนะ ถ้าเรามีโอกาสกราบไหว้ถูปารหะบุคคลสี่จำพวกนี้นี่เราจะได้บุญได้กุศลมากนะญาติโยม หลวงพ่อของเราหรือรูปอื่นก็ดีที่ท่านมีคุณธรรม เป็นพุทธสาวกเนี่ยท่านก็ควรแก่สถูปเหมือนกัน เจดีย์ที่บรรจุอัฐิธาตุ ในวันนี้เบื้องต้นนี่ทางพระสงฆ์ องค์เณรญาติโยมก็ได้มีโอกาสเป็นยังไงบูชากล่าวคำบูชา อัฐิธาตุของหลวงพ่อโดยปกติญาติโยมเนี่ยมาบ่อยๆบางคนนึกถึงท่านก็ไปกราบไปไหว้ ไปเจริญสมาธิภาวนา โดยเฉพาะเรามีอะไรมีองค์ พระพุทธสิรินธร ที่ประดิษฐานณที่นี้นี่ก็เป็นที่อะไรยึดเหนี่ยวจิตใจ เราไปที่ไหนทำอะไรก็มากราบมาไหว้ นึกขอพรอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะญาติโยมนะ ที่เราทำทั้งหมดนั้นเพื่ออะไรเพื่อ ทุกคน ไม่ใช่เพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อผู้จากไปมรณภาพไปนะญาติโยมนะ ท่านเหล่านั้นทั้งปวงเป็นยังไงถ้าเป็นพระโดยเฉพาะหลวงพ่อเนี่ย ท่านคงไม่ต้องการบุญกุศลอุทิศให้อะไรหรอกญาติโยม เพราะว่าอะไรดูตามวัดปฏิบัติของท่านคุณธรรมของท่าน ไม่รู้ท่านไปเกิดที่ไหนแล้ว ล้วนเป็นอะไรสุคติแน่นอน อันนี้เป็นอะไรเป็นความเข้าใจของทุกคนนั่นแหละ แม้แต่ญาติโยมเป็นยังไงญาติโยมนี่ยังอะไร รู้คติไม่ได้แน่นอนนะแต่ถ้าใครมั่นใจเป็นยังไงญาติโยม ดูตัวเอง ดูความประพฤติที่ผ่านมานี่เราทำความดีความชั่วเท่าไหร่ยังไง ความชั่วเราทำไหมทำน้อยทำมากความดีเราทำมากไหมอย่างนี้นี่ เราก็จะเห็นอะไรเห็นทางที่เราจะไปนะญาติโยมนะ สำคัญก็คืออะไร การทำความดีที่เรียกว่าบุญกุศลนี่เป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะว่าอะไรบุญ มันจะอยู่เบื้องหลังคอยกระตุ้น คอยอุดหนุนเรา เมื่อเราทำนี่ บุญที่เราสร้างเราก่อนี่มันจะคอยผลักดันเราอุดหนุนส่งเสริมเรา อย่างเช่นอะไรถ้าเราทำบุญกุศลแม่ เราถึงคราวจะตกต่ำนี่บุญกุศลก็จะผลักดันเราให้อะไรพ้นจากความตกต่ำนั้น ดันเราสนับสนุนเราคอยอยู่เบื้องหลัง อะไรต่างๆนี่แหละนะญาติโยมนะสิ่งดีๆมันก็จะอำนวยให้จะต่างกันอะไรเรา บางคนหลายคนนี่บุญหมด เมื่อบุญหมดเป็นยังไงกรรมก็ซ้ำกรรมไม่ดีนั่นเอง เขาเรียกว่าอะไรบุญ ซ้ำด้ามพลอยอะไรกรรมซ้ำกรรมซัดอะไรก็แล้วแต่นะญาติโยมนะเพราะฉะนั้นบุญที่ทำนี่จึงเป็นสิ่งที่ควรสั่งสมอยู่บ่อยๆอยู่บ่อยๆนะญาติโยมนะเพราะว่าบุญเป็นเบื้องหลัง บุญคอยผลักดันดังกล่าวมา ในการทำบุญทำกุศลวันบุรพาจารย์อย่างนี้นี่ อะไรจึงเป็นเหตุให้เราทำอย่างนั้น ญาติโยม เพราะเราต้องการประพฤติคุณธรรมข้อหนึ่ง คุณธรรมอะไรญาติโยมก็คือ อยากประพฤติสารานิยธรรม สารานิยธรรมก็คือทำอะไรเป็นเครื่องให้ระลึกถึงกันนี่แหละแม้เราไม่ประพฤติ แต่อะไรเมื่อเราอยู่ในลักษณะประพฤติ มันก็จะทำให้คนเรานี่ มีความเอื้อเฟื้อกลมเกลียวสามัคคีกัน หลักธรรมอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะญาติโยมนะ อย่างเช่นบ้านอะไรบ้านคำป้อมบ้านคำกลางนี่มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานทำการของว่านของวัดทำบุญทำกุศล คนก็มาเยอะแยะทำบุญก็ร่วมกันทำ เพราะอะไรญาติโยมเพราะญาติโยมสั่งสม สารานิยธรรมนี่แหละมีอะไรบ้างประการแรก เข้าไปตั้งเมตตากายกรรมไว้ ไม่ใช่เฉพาะพระเณรนะญาติโยมนะญาติโยมก็ทำได้ประพฤติได้เหมือนกัน แต่พระพุทธองค์เน้นอะไรเน้นเรื่องพระเณร เข้าไปตั้งเมตตากายกรรมก็คืออะไรทำอะไรก็มีความคิดดี มีความอะไรล่ะรักอยากจะให้ ได้แต่สิ่งดีๆเนี่ยเมื่อทำอะไรประการที่สองเมตตาวจีกรรม จะพูดอะไรก็พูดแต่อะไร สิ่งวาจาที่สมานน้ำใจกันอย่างนี้นี่ไม่ พูดคำหยาบอะไรต่างๆเขาเรียกว่ามีเมตตาวจีกรรม ประการที่สามเมตตามโนกรรม จะคิดอะไรก็คิดแต่สิ่งที่ดีๆอยากจะให้อะไรเพื่อนพ้องน้องพี่มีความสุขกายสบายใจ ทำพูดคิดล้วนแต่อะไรตั้งจิตดี เมตตาก็คือมีความรัก นี่เมื่อเป็นเช่นนี้เป็นยังไงญาติโยม วัดของเราบ้านของเราก็อยู่อย่างร่มเย็นนะ ไม่พูดให้แตกสามัคคีไม่ทำให้ผิดกัน ความคิดก็เป็นไปในทางเดียวกัน ตั้งใจไปจะทำบุญ วันทุกวันที่1 พฤศจิกายน ทำบุญวันบูรพาจารย์เราจำได้ จำไม่ได้ก็อะไรบอกกล่าวกันอย่างนี้นี่รู้ข่าวก็มาทำ ไม่ได้ทำเพื่ออะไรไม่ได้ทำเพื่อท่านผู้ล่วงลับอะไรดอก ตามที่กล่าวเพราะว่าท่านผู้ล่วงลับต่างๆอย่างเช่น พระสงฆ์องค์เจ้ามีหลวงพ่อของเราเป็นต้นนี่ ท่านมีคุณงามความดีที่ทำที่สั่งสมแล้ว คุณความดีนั้นก็อุดหนุนท่าน แต่เราที่อยู่เบื้องหลังนี่ทำเพื่ออะไรเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมาย ของความดีให้ปรากฏว่าเราผู้เป็นลูกเป็นหลานนี่ยังเป็นคนกตัญญูกตเวทีจึงเป็นเหตุให้อะไร ทำบุญอุทิศบุรพาจารย์นะญาติโยมนะแต่ถ้าอะไรบุพการีชนของเรานี่ ยังอยู่ในคติไม่แน่นะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยสั่งสมบุญมาพอไหมอย่างนี้นี่ ยังเป็นที่สงสัย เกิดมา จนถึงอะไร 70-80 ปีอย่างนี้ก็ตายจากไปนี่ไม่รู้ว่าท่านทำความดีมากกว่าความไม่ดีหรือเปล่าอย่างนี้นี่เมื่อสงสัยเราก็ทำบุญอุทิศไปให้ จะรับได้หรือไม่ได้นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะญาติโยมนะ ประการที่ข้อที่สี่ สัพพะโภคิตา สัพพะ สารณะโภคิตาก็คืออะไรมีอะไร ที่ รับประทานเรียกว่ากินฉันอะไรก็แล้วแต่ก็เผื่อแผ่กัน เหมือนกับอะไรบ้านเราปัจจุบันก็คงมีนะญาติโยมนะ บ้านมีผลมีอะไรมีแกงมีกับก็เอาไปต้อนกันอย่างนี้นี่ไปบ้านนั้นบ้านนี้บ้านญาติหรือไม่ญาติรู้จักกันนี่เรามีต้มปลาอร่อยก็อยากให้คนอื่นอร่อยอย่างนี้นี่ หรือพระเณรมีอะไรดีๆนี่ก็แบ่งกันฉันอย่างนี้ นี่ก็จะทำให้เกิดความรักและนึกถึงกัน สำคัญก็คืออะไรญาติโยม ศีลสามัญญาตาประการที่ห้า ก็คือมีอะไรมีศีลเสมอกัน มีศีลเสมอกันมีปกติกายวาจา เท่ากัน เท่ากันเหมือนกับอะไรคู่ผัวตัวเมียนี่แหละนะญาติโยมนะ ที่ใครอยู่อะไรอยู่ได้ยืดยาว จนแก่จนเฒ่าก็เพราะอะไรเพราะมีศีลเสมอกันนะญาติโยมถ้าคนหนึ่งคนใดอย่างเช่นอะไรสามี มักกินเหล้าเมายา ภรรยานี่เข้าวัดเข้าวาคู่อันนี้เป็นยังไงญาติโยมอยู่ด้วยกันไม่ยืด หรือยืดมีไหมญาติโยมอันนี้อาตมาภาพก็ไม่ค่อยอะไรมีตัวอย่าง ญาติโยมที่อยู่ด้วยกันคงจะรู้ ถ้าคนไหนเป็นอะไรเป็นคู่ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอย่างนี้นี่ก็จะเป็นคนที่มีศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันเสียศีลก็เหมือนกันนะญาติโยมนะอย่างเช่นอะไร ผู้ที่ชอบเล่นการพนันก็มักชอบเล่นการพนันด้วยกันอย่างนี้นี่ อันนี้เสียศีลเหมือนกันนี่ก็อาจจะอยู่ด้วยกันยืดหรือไม่ยืดก็แล้วแต่ นี่ มันอยู่ที่อะไรศีลสามัญญาตาพระสงฆ์องค์เณรก็เหมือนกัน ในวัดในวานี่ ทำกิจวัตรทำวัดเช้าวัดเย็นรักษาศีลอะไรต่างๆได้ดี ก็วัดนั้นก็อะไรสงบร่มเย็นอย่างนี้แต่ถ้าวัดไหนเป็นยังไง ศีลรักษาไม่ได้ กิจวัตรก็ไม่ทำอย่างนี้นี่ไม่นานมันเศร้าหมอง เศร้าหมองทั้งคนเศร้าหมองทั้งวัดอย่างนี้นะญาติโยมนะ ประการที่หกทิฏฐิสามัญญาตา ก็คือความเป็นผู้มีความเห็นเสมอกัน เห็นไปในทางเดียวกันก็เรียกว่าเห็นถูกเห็นชอบนะญาติโยมนะ สิ่งที่เห็นตรงกันข้ามก็ปรับให้เกิดความเข้าใจกันเอาแต่อะไรเอาแต่สิ่งที่ดีๆมาคิดมาเห็นร่วมกันอย่างนี้นี่บ้านของเราวัดของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะเป็นเหตุให้ คิดถึงกัน แล้วก็ ทำให้ระลึกถึงกัน เหมือนกับอะไรเหมือนกับการทำบุญวันบูรพาจารย์นี่แหละ ทำไมเราต้องทำอย่างนี้นี่ก็เพราะนึกถึง คุณงามความดี ของอะไรของบูรพาจารย์ที่ท่านสร้างไว้ สร้างไว้ อย่างเช่นวัดเจริญทัศน์ก็ยกเอาหลวงพ่อพระครูสุวัฒนธรรมพิบูล ท่านเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างในหลายอย่าง อย่างแรกอะไรเราถ้าเรื่องตำแหน่ง ท่านก็เป็น เจ้าคณะอำเภอรูปแรกนะของอำเภอสิรินธร ทำไมท่านได้เป็นเจ้าคณะอำเภอรูปแรกนะญาติโยม เพราะว่าผู้ปกครอง ท่านเห็นความดีของท่าน แล้วก็อะไรคณะสงฆ์ที่อยู่ในปกครองนั้นยกให้ท่าน ในตอนนั้นท่านมีคุณสมบัติมากกว่ารูปอื่นอย่างนี้ นี่ทั้งอะไรทั้งยศทั้งตำแหน่งทั้งคุณธรรมมันก็อยู่ร่วมกันอยู่บ้างนะญาติโยมนะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องอื่นๆเหมือนกับญาติโยมนี่แหละเคยได้มากราบไหว้ หลวงพ่อก็ได้ทำเคยทำอะไรเคยให้อะไรเราได้หลายอย่าง ให้ทั้งสิ่งของบ้างให้ทั้งอะไรคำแนะนำ ให้ทั้งกำลังใจ ไปบ้านไปอะไรเหล่าไปเป็นประธาน งานโน้นงานนี้ทั้งงานอะไรมงคลงานอวมงคลท่านไปหมด ญาติโยมเจ็บป่วยถ้าท่านรู้ท่านก็ไปเยี่ยมไปหาไปแวะเป็นกำลังใจอันนี้ นี่ในคุณธรรมที่ปรากฏส่วนภายในนี่เราก็ไม่รู้ได้ แต่รู้ได้จากอะไร ความประพฤติก็เรียกว่าจริยาวัตรนี่แหละนะญาติโยมนะ นี่ ท่านมีคุณธรรมของท่านคุณธรรมดังกล่าวเนี่ยก็โดยเฉพาะ สารานิยธรรม ทำอะไร ท่านก็มีแต่อะไรมีแต่ความเมตตานี่แหละทั้งการกระทำคำพูด ความคิด คิดแต่สิ่งที่ดีๆให้วัดให้วาให้ญาติโยมให้บ้าน ของท่านอย่างนี้นี่ แล้วก็ในวัดในวาท่านก็ปกครองคณะสงฆ์ ให้เรียบร้อยดีงาม เคารพท่านเหมือนกับอะไรเหมือนกับพ่อเหมือนกับปู่เหมือนกับตาอย่างนั้น นี่จึงเป็นตัวอย่าง ทำให้อะไรทำให้ คนที่อยู่เบื้องหลังจะเป็นสัตว์ที่วิหาริกก็ดีลูกศิษย์ลูกหาก็ดี ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ดีญาติโยมก็ดีนึกถึงท่าน ยกตัวอย่างท่านเป็นต้นจึงทำบุญวันนี้ขึ้น แล้วก็เป็นเหตุให้อะไรเป็นเหตุให้เราได้ทำบุญ อุทิศแก่บุพการีชนของเราด้วย เป็นกรณีพิเศษนะญาติโยมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ญาติโยมทั้งหลายได้มาเรียกว่ามาร่วมในสิ่งที่ดีงามประกอบคุณงามความดีจึงเป็นที่น่าอนุโมทนาแท้ ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา รัตนตยานุภาเวนะปุญญานุภาเวนะด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ บุญกุศลที่ท่านบุรพาจารย์ทั้งหลายได้ กระทำสั่งสมมาจนถึงการท้าย การแห่งชีวิตบุญกุศลทั้งมวลจงล้อมรวมเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ปกป้องคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้แคล้วคลาดปราศจากอุปัทวันตรายทั้งหลาย มีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญด้วยสิ่งหวัง ที่เป็นไปโดยชอบบุญกุศลทั้งมวลที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ รวมถึงพระสงฆ์องค์เจ้าบุญกุศลนั้นจงเป็นบุญอุทิศอันยิ่งใหญ่ ส่งไปถึงดวงวิญญาณของท่านบุรพาจารย์บุพการีชนทั้งหลาย ขอให้ท่าน เหล่านั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ ในสวรรค์วิมานในทิพยสมบัติ ในสมบัติของตนจงทุกท่านทุกคนเทอญ พระประธานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้